สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเล็กจะมาพูดถึงว่าใครที่เหมาะสำหรับจะใช้ครีมบำรุงหน้าอก อันตี้เบสครีม ตัวนี้นะคะ อันตี้เบสครีม นะคะ เป็นครีมบำรุงหน้าอกให้หน้าอกกระชับเต่งตึงไม่เหี่ยวไม่หย่อนยานนะคะ ไม่แตกลายผิวหน้าอกเนียนนุ่มชุ่มชื้น และใช้อย่างต่อเนื่องสามารถ up size ได้ 1-2 ไซส์นะคะ วันนี้เล็กจะมาพูดถึงว่าครีมบำรุงหน้าอกของเรา อันตี้เบสครีม นี้นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่แล้วใช้เราจะเห็นผลไหมนะคะ เล็กจะมาเล่าให้ฟังนะคะ คือครีม อันตี้เบสครีม สามารถใช้ได้ตั้งแต่อายุ 15 ปีจนถึง 70 ปีเลยนะคะ เราจะแบ่งกลุ่มเป็นช่วงวัยรุ่น ช่วงวัยทำงาน แล้วก็ช่วง อายุสำหรับคนที่เริ่มมีครอบครัว มีลูกนะคะ แล้วก็ คุณแม่ๆที่อายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะแบ่งเป็นช่วงๆ เพราะว่าแต่ละคนมีปัญหาหน้าอกในช่วงวัยที่แตกต่างกันนะคะ วันนี้เล็กจะพูดถึง ลูกค้าหลักๆของเล็กเลยก็คือคุณแม่ๆที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีจนถึง 60 ปี 70 ปีนะคะ คือมีอายุมากหน่อย ขอพูดในกลุ่มนี้ก่อนนะคะ จริงๆแล้วลูกค้าของเล็กมีตั้งแต่อายุ 15 ปีจนถึง 70 ปีเลยนะคะ แต่ลูกค้ากลุ่มใหญ่ที่สุดก็คืออยู่ในช่วงวัย 40 ปีจนถึง 70 ปีเลยนะคะ ทีนี้ก็อยากจะเล่าจากประสบการณ์จริงๆว่าลูกค้าในช่วงอายุ 40 ปีจนถึง 70 ปีเนี่ยมีปัญหาหน้าอกยังไงบ้างนะคะ ก็คือว่าส่วนใหญ่ที่มาปรึกษาเล็กในช่วงวัยนี้ก็คือ 1 จะผ่านการมีลูกมาแล้ว และไม่ได้ดูแลหน้าอกมาเป็นระยะเวลาหลายปีนะคะ เพราะว่าช่วงวัยตั้งแต่ 40 เนาะจนถึง 60 ปี 70 ปี 2 หน้าอกเริ่มหย่อนยานตามวัย ตามกาลเวลาเสื่อมไปตามสภาพนะคะ และก็ ในช่วงที่มีลูก ลูกกินนม ลูกดูดนม แล้วเราไม่ได้ดูแลต่อเนื่องยาวนานหลายๆปี ทำให้การที่จะฟื้นฟูหน้าอก เป็นไปได้ยาก ถามว่าเห็นผลไหม เห็นผลแต่แต่ละคนแต่ละอายุใช้เวลาที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่นคนที่อายุ 40 ปี อย่างเช่นเล็กเนี้ย การดูแลบำรุงมันก็จะใช้เวลาที่น้อยกว่าคนที่อายุเยอะ 50 ปี 60 ปีนะคะ เล็กก็จะอธิบายให้ลูกค้าฟังดังนี้นะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็จะสงสัยว่าใช้แล้วมันจะเห็นผลจริงไหม เล็กรับประกันเลยว่าใช้แล้วมันจะแตกต่างจากที่คุณแม่ๆยังไม่ได้ใช้นะคะ ส่วนใหญ่ คุณพี่ทั้งหลายที่ทักเล็กเข้ามาจะใช้คำแทนตัวเองว่าแม่นะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงอายุ 50 ปี 60 ปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็ป้า อย่างเงี้ยนะคะ คือเราจะเป็นกันเองกับลูกค้ามากๆเลยค่ะ แล้วก็ลูกค้าใช้แล้วเห็นผลนะคะ แต่ใช้กี่หลอดระยะเวลากี่เดือนเงี้ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ 40 ปีก็อาจจะเห็นผลเร็ว 50 กว่า 50 หรือ 60 ปีนะคะ แต่ ลูกค้ากลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่น่ารักมากๆ คือมีระเบียบวินัยในการดูแลตัวเองนะคะ เริ่มจากการทา การนวดลูบเบาๆนะคะ แล้วก็การบริหารนะคะ ที่จะช่วยให้กระชับเต่งตึง ส่วนมากความต้องการของคนที่อยู่ในวัย 40 ปีถึง 60 ปีนี้ จะเป็นความต้องการที่ช่วยให้ยกกระชับหน้าอกมากกว่าที่จะให้หน้าอกขยายใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในการดูแลสำหรับคนที่อยู่ในช่วงวัยนี้ก็คือมีหน้าอกอยู่แล้วต้องการที่ให้แค่กระชับเต่งตึง เราก็ทาครีมหลังอาบน้ำเช็ดตัวให้แห้งทาครีมปกติ แล้วก็ลูบลูบลูบแล้วก็โกยเก็บหน้าอกนะคะโกยเก็บหน้าอก อย่างเงี้ยคือทำดูแลแบบธรรมดาง่ายๆนะคะ แล้วก็มีการบริหารบ้างเป็นบางครั้งที่ลูกค้ามีเวลานะคะ หรือว่าทำได้ทุกวันแต่เราอาจจะทำน้อยเซตหน่อยเพื่อให้ยกกระชับให้เต่งตึงเท่านั้นเอง ก็คือเป็นอันเสร็จพิธีในการดูแลหน้าอก ไม่ได้มีวิธีการที่ยุ่งยากเลยนะคะ ก็คือการทาครีมแล้วก็นวดเบาๆนั่นเอง นี่ก็เป็นการดูแลหน้าอกของคนที่อยู่ในช่วงวัย 40-60 ปีนะคะ เล็กอยากจะให้ลองใช้ดูสักหนึ่งหลอดนะคะ สนใจแอดไลน์เบอร์โทร 092-153-6366 ได้เลยค่ะ หรืออยู่ในใต้คำอธิบายนะคะ ถ้า เล่นไลน์ไม่เป็นไม่ได้เล่น Facebook ก็โทรได้เลยค่ะ เบอร์โทร 092-153-6366 ค่ะ อยากให้คุณแม่ๆที่มีปัญหาหน้าอกเหี่ยวหย่อนยานไม่เต่งตึงไม่กระชับได้ทดลองใช้ตัวนี้ค่ะ อันตี้เบรสครีม ครีมบำรุงหน้าอกค่ะ เล็กพร้อมที่จะดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำว่าต้องดูแลยังไงทำยังไงบ้างนะคะ ทักได้เลยค่ะ ยังไงก็ฝากครีมไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ